สวัสดีครับ สวัสดี เอฟซีสแตกแดก
สวัสดีครับ
Channel ทุกท่านครับ วันนี้นะครับพบกับ ผมอีกตามเคยนะฮะ ตอนนะครับผม หกโมงทุ่มหนึ่งครับพี่น้องอีตาเวนคอยรับล่าป่าไปแล้วนะครับ มื้อนี้อยู่กับปลาเทพสแตกแดกนะครับผมปลาเทพสแตกแดกมีของดี นะครับหลายอย่างที่จะมาโชว์พี่น้องมื้อนี้นะครับคอนเทนต์คอมเมนต์ไอ้คำคมดีๆ หรือว่าคำคมเก่าๆก็แล้วแต่ นะครับฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้หอยเชอรี่ครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งจากไฟสายอยู่เทิงหัวก็หูนะครับ ป้ามื้อนี้ เป็นจังไดไปลงมื้อนี้เป็นจังไดไอ้ แตกเบิดมันว่าอันมองอันนั้นป้าอันนั้นเขา
เหยียบหินเหยียบหยังไปหมดแหล้ว
โอ้ยป้าเพิ่นไปไต่ติล่ะครับพี่น้องเอ้ย
เหยียบหินตีนถอยเลย
ไปไต่เอาบางหัวแรงนี่ก่อนสิตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้อง นะครับ ป้าเพิ่นไปจัดมาโดยแต่ว่ามันหน่วยน้อยพี่น้องบ่คือหอยเฮาซื้อคันหอยเฮาซื้อนี่มันหน่วยใหญ่เดะเขาสิคัดที่หน่วยใหญ่มาขายจังซี้นะ อันนี้เฮาไต่เอาเป็นหอยเชอรี่บ้านเฮานะครับบ่แม่นหอยปังเด้พี่น้อง เป็นหอยเชอรี่บ้านเฮาครับ ตาก็บ่ทันเอาออกเลยต้มแบบบ่ต้องเอาตาออกนะครับ เอาเดี๋ยวเฮาลองมึงพี่ไอ้ไอ้ปลามื้อนี้เฮาบ่หลายอย่างห่างเฮาเอา ลองลองลองมึง หอยหอยปลาหอยบ้านลองมึงหอยเชอรี่เฮานี่แหละ
หอยนี่ก็เคยกินอยู่
นี่แหละพี่น้องมึงมึงหัวมัน นะครับ
เคยกินอยู่ตลอด
เอาตาจิ้มปุ๊บเอาตาออกพร้อมเลยพี่น้อง
อาหารหลักตัว
อืมอาหารหลัก นี่น้ำจิ้มครับพี่น้อง บ่เอาใส่หลายดอกพี่น้องเออใส่หลายมัน กินบ่หมดดอก นะครับ อืม
แขวก็บ่ค่อยดีหรอกว่า
อืม
ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่ง เด้
เอาลองหอยหอยยังไงมัน
มันคือจ่อยแท้
จอยแล้วเออต้มออกบ่โขกเว้ย เวลาต้มบ่โขกออก อืม เออพี่น้องเอ้ยสิ เฮาตัวใดกินครับเฮาตัวใดเฮ็ดคลิป เคยซื้อสำเร็จรูป
เอาถุงมาให้กูอีกถุงแหน่ โอ้โหถุง อื้อหือ
อืม
กินแจ่มเราคือว่าน่ะเนาะ มีเหล้าวะ
อืม เบ้ยหัวยังไงมันพี่น้องเอ้ย หอยอัน
กินน้ำกันกินน้ำกันเด้อลูกหลานเอ้ย
หอยกำลังสิไข่พี่น้อง อืม
ปันไปหรอบ่
ไปคลิป
โทรศัพท์
หอยทุนไข่หอยทุนไข่พี่น้อง อือหือ อืมปากปาก ถั่ว อือหือ อืม ส่วนผักชีหอม
โอเคกิน
อืม โอ้ขอบตาพี่น้องเอ้ย อืม
อ่ากินหอยหลายๆเด้อ กินหอยแรงดีเด้อ
อืมหัวมันพี่น้อง จิ้มออกมาเอาตาออกพร้อม ตากินได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากินหลายบ่ได้มันเมาผู้เฒ่าเพิ่นบอก
ตัวก็หวานนี่เนาะตัวเนาะ
อืม
ตาล
เออเฮ้ย
ใส่น้ำตาลเอาเลย
หัวนี่บ่ค่อยสุกเลย
หวานธรรมชาติ
ต้มเผาพี่น้องเอ้ย อืม หอยเชอรี่ อื้อหือ
หอยเชอรี่หอยฝรั่งตัว
อืม
เขาจะซื้อไปหยัง
อะเฮ้ย
เอาบ่เอาน้ำบ่ บ่แค้นบ่ บ่แค้นบ่บ่เอาน้ำ
น้ำมาลองคอเบิ่ง <laughs> แป๊บนึง โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดดีครับ แซ่บเนาะปลาเนาะ
ให้คนปากตัวแคมเรืออยู่
อือหือ
โอ้ยกินแล้วมึงเอามาไว้คือเราตัวนี่ ไม่ถุงดิ
อืมปลามันเบาตาออกเลยพี่น้อง
เอาออกยัง
ลุยเลย อืม หอยเชอรี่ แล้วก็อื่นหอยบ่มีหมี <laughs> เห็นบ่ อืม จังไดคือหัวบักใหญ่นี่คือจัง โตคือที่จ่อย อืม ปีหัวพี่น้อง ดึงตาออกพร้อม พร้อมกันเลยอ่ะ อืม อืม จัด ปืด
เจ็บแขว แขวบ่ดี
มันบ่หยาบปานใดดอกปะ อืม บุกซัวออกหวานๆพี่น้อง อืม อ้าว ไม่จิ้มผัดเสือก บุบซะนั่นงอซะงั้น
อืม
ยืมของป๋าก่อนก็แล้วกัน
พอแล้วหอย กินบ่ได้คือกำนงคำหยัง
เป็นหนองอยู่ทั้งทั้งหลังครับพี่น้องทั้งหลังลานเขาไปลึกเติบอยู่ มันเป็นห้องน้ำไหลออกมาในคลอง ป๋ามันไปจัดมา เอาจิ้มพี่น้องมึงมึง โอ้ยขออนุญาตบาดคำเลยพี่น้องเอ้ยเสียเวลากับการเอาตาออกแห้ง อืม บรรยากาศฟังเสียงแมวไปนำแน่พี่น้องจักหน่อย
แมวมันหลงมา
ลงมาดีแหละครับ
เลยเอามาเลี้ยง
ไปจับมาอัน กับเมียอยู่ทางหลัง ไปไต่ไฟเอาซอยกันเป็นห้องอยู่ทางไหนบูก็เลยเอามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย แล้วโตนสงสารครับ
น้ำน้ำหมดเลย
ตั้งแต่คนก็ยังเคยซอย หมาแมวบ่ซอยกับบ่เป็นคนเท่าแล้วครับพี่น้องเนาะ
วัน
ซอยกันไป
น้ำหมดเลย
อ้าวเบิดแล้วพอ
เอา เอาเบิ่งบัด อืม กรุบดีขนาดพี่น้อง อื้อหือ ขอโทษขออภัยครับ โอ้พี่น้องคันกินจั่งซี้แซ่บกว่าอัน ปอกออกแล้ววางใส่อัน วางใส่ถาดเด้อ นะครับ ถ้วยแจ่วมันน้อยโพดว่าซั่นหนุ่มเจมส์งัดออกใส่ถาดซดแล้วป่านนี้ เอาน้ำรองคอก่อนบัด โอ้ขอทาเด้อพี่
โอ้ต้อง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 ผมคุณนะ
น้องทุกผู้ทุกคนครับ โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้หอย เชอรี่ครับพี่น้องหน่วยน้อยๆมันก็หลายครับพี่น้อง แต่ว่ามันจ่อยแรงโพดหนุ่มเจมส์ก็งัดเอาแต่หน่วยใหญ่แล้วนะครับ หอยไต่เอาคันแม่นหอยซื้อมันก็ มันก็หน่วยใหญ่นะครับเขาเพราะว่าเขาสิคัดเอาหน่วยใหญ่มาขายคันแม่นหอยซื้อเนาะ อันนี้หอยไต่มานี่มันติล่ะมึงติสิ น้อยๆปลาเทพเพิ่นไปไต่อะวัง หกโมงนี่ก็ค่ำแล้วครับอยู่โคราชพี่น้อง เพิ่นเอาไฟไปถูมาอยู่ในหม้องมันไหล ได้หลายเติบอยู่ครับแต่ว่าก็ย่างจนขา ถกอยู่ดอก นะครับเหยียบนั่นเหยียบนี่ไปก็พาเขาไปคือป่าไอ้ อันนั้นป่าหยังเกาะไอ้ต้นสูงๆแหมมันขึ้นไหมเอิ้นต้นหยังเกาะ ต้นคือต้นจากนั่นพี่น้อง แต่บ่แม่นต้นจากดอก มันสูงนะครับเป็นดอกเป็นหยังขึ้นนะพาเข้าไปบ่อย่างคัก อ่ะนะครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มเจมส์สแต็กแดก Channel ฝากพี่ตอนน้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ปุ่มสีแดงๆด้านล่างของมือนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ช่องทางนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าเทพกับหนุ่มเจมส์นะครับได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมผู้เฒ่าผู้โอนะครับก็
อืมเขามาจากไหนไม่มีใครทราบ
อ่าฮะ
มีหาบอยู่หนึ่งหาบไข่ปิ้งไหมครับ
มาเฮ้ย แจ๋วครับพี่น้องแจ๋วคำคมของเพิ่นมีหลายอยู่พี่น้องเออตั้งแต่เป็นเพิ่นเป็นวัยรุ่นเพิ่นว่านะเพิ่นบอกสู่หนุ่มเจมส์ฟัง แต่คิดบ่ค่อยออกเฒ่าแล้ว ป๋าเทพนะครับตอนนี้อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับป๋าเทพสแต็กแดกนะครับขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ในการทำคลิปนะครับผมนี่แหละครับพี่น้องฝากพี่ตอนน้องนะครับ กะบ่อยากขาดการ ทำคลิปนะครับบ่อยากกัดบ่อยากขาดการเฮ็ดคลิปนะครับผมเพราะพี่น้องให้กำลังใจหลายครับติดตามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สแต็กแดก Channel กับป๋าเทพสแต็กแดกนะครับกะสีอำลาพระจากพี่พระจากน้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้หนุ่มเจมส์สแต็กแดก Channel ขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่เรื่องปลาเตียบนะครับเด้อ